สวัสดีค่ะ นกเขาสามตัว ยังเรียงกันอยู่ที่เดิมนะคะวันนี้นี่ซูมไปใกล้ๆ น้องน้องยังอยู่ แต่วันนี้เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีก2ตัว เดี๋ยวก่อน สมาชิกใหม่เราอยู่นี่ นั่นค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ นกกางเขน เอ๊ะใช่ปะ นกกางเขนตัวที่หนึ่ง และ นั่น เห็นไหม นกกางเขน2ตัว เห็นแต่ก้นเขา กับอีกตัวหนึ่ง วันนี้สมาชิกของต้น กั่นเกลาของเรา ก็คือมีนกกางเขนมาใหม่2ตัว และนกเขาที่อยู่เดิมอีก3ตัว แล้วมีอีกไหมเอ่ย เอ๊ะ ไม่มีแล้วเนาะ ตอนนี้แขกประจำนะคะ ประจำต้นไม้ของเรา นี่ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ตัวที่2 เห็นไหมเอ่ย นี่คือตัวที่2กางเขนตัวที่2นะ แล้วก็กางเขนตัวแรก นี่ อันนั้นกางเขนตัวแรก เขาคงเป็นคู่สามีภรรยากัน ก็เลยมาอยู่ด้วยกัน กับนกเขาอีก3ตัว จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ จากบ้าน Hipster Claw's Studio